PEACH Vlog
ถึงสองคนแรกนะคะ
สองคนแรก
ไม่ให้ถึงตรงเวลานะ
ถึงก่อนเวลาเขานัด6 โมงกี่โมง
มาตีห้า
มาตี 5ค่ะ รีบ คนที่สามที่มาถึงเหมือนเมื่อวานค่ะ เลข3ไหนสี่
อาดา พี่นัท
สภาพเป็นไงวันนี้
หายใจจะไม่ออกตายของพี่ค่ะยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออไม่ได้นอนเลย
โอ้ my
แล้ว
ไปเข้าค่ายไหนเอ่ย
พี่กิฟติดเป็นปะ
ค่ายไหน
ทำไมมันจะ
อยู่ดีๆค่ายด้วยกันเนี่ยแหละไปไหนก็ไปด้วย
อยู่ดีๆก็ติดไม่เป็นอ่ะ
ฮาดา อันนี้ออกสื่อไม่ได้ยังออกสื่อไม่ได้นะคะ พี่มินิกิฟคำว่าติดขนตาเสร็จกี่โมง
เนี่ยข้างหนึ่งใช้เวลา50 นาที
ติดตั้งแต่ฉันเพิ่งขึ้นหน้าจนตอนนี้
ติดตั้งแต่ตี 5จนตอนนี้6 โมงแล้ว
แล้วค่ะ วันนี้
ฮาดา
กินกินกินทาดา แล้วก็เอ็นดูมาถึงแล้วจ้า อย่าออม อย่าออม
moment อีกแล้ว
ดี
น่ะ
It's new moment later.
หน้าของก้าวหน่อย
ขอกาวเลยค่ะติดกาว มันเลยติดไม่ได้ที
เรามาดูความพยายาม ไปคุกตัวจริง ทาดาทำผมกี่ชั่วโมง
โอ้ยแป๊บเดียว10 นาทีเชื่อปะ
ทักทายก่อนพีฟอค่ะ
มึงทำไมกูติดใกล้ข้างเดียวอ่ะ
เร็วให้กาวเพื่อน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องติดให้ได้
เก็บไปเนี่ยนะ ครับผม
พอแล้วพอแล้ว
ครับผม
เนี่ยคือตอนนี้ขนตามเด็กกาว เข้าใจได้ตอนนี้ เหนื่อยแล้วอ่ะพี่ลาติดให้หน่อยดิ
กาวติดขนตาจริงหมดเลย
อ๋อพี่ลาติดให้
ขาว ก็คือ PEACH Vlog ฉันก็คือ หมดไปแล้วกับการติดขนตา
ติดอะไรอีก
พี่ดาวติดขนตา เฮ้ย คุณ
รสชาติเหมือนพริกเอโรเลย
บรรยากาศข้างหลังเป็นไงบ้างเอ่ย
ดึงหนังตาอยู่ค่ะ
ก็นั่งสบาย อันนี้ก็จะอยู่ใกล้หน่อยปัดใกล้
มันไม่มีทางเลือก
เฮ้ย อ่ะ boost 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 energy energy energy
แล้วกูไม่ได้นอนข้างๆกูนี่
เอ้ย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 
ไป
ขับรถก่อนขับรถก่อน
สาวน้องร้องเพลงอะไร เพลงที่สร้างกับลาดที่เป็น
เพลงนี้จบกับขนตา เรื่องราวเรื่องความหลังไอดอลนะ ความลับ
คือ vlog เนี้ย เต็มไปด้วยการขนตา
มีแต่ขนตากู เอมัด
เราต้องมีตูดตูดตูดป้าแบบเวลาพูดอะไรอะตูดตูดตูด
ตี 5:30 ไม่รู้หรอก
จริงเหรอ
เพื่อนๆทำเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยอยากนอนตรงไหนก็นอนโตแล้ว
ทาดา
แต่ขนตาต่อดีกว่า
เนี่ยค่ะ วันนี้การถ่ายทำของเรา ทาดา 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 ลุกยัง
ไม่ได้ลุกนั่ง
อ๋อนั่งโอเคโอเคนะ เดี๋ยวรอ finish look เนาะ
ได้ค่ะยังไม่เสร็จค่ะรอ
เออแสงธรรมชาติเวอร์
เนี่ยได้หรอ
จะช่วยไหมแก
ตรงนี้เหรอ
ไม่เป็นอ่ะ
ตรงนี้ย้อนแสงอย่างนั้นแหละ แต่แสงสวย เดี๋ยวเอามาข้างหน้าก่อน อ๋อเหรอโอเคตัดก็ได้
ได้
สมองเบลอสมองเบลอเกินสมองไหลติดไปได้เหรอพี่
แล้วพี่จี้มาปะ
ได้ยัง
อ๋อ
ได้
กูแต่กูคิดว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ลอยไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เนี่ยแล้วยังไงต่อลอยแล้วมันยังไงต่อ
เรา CG เต็นท์ได้ไหม
คือมันมีอย่างเดียวอ่ะมึง
โยกมา
ไอ้ขานั้นอ่ะถ้ามีขานั้นอ่ะ
เป็นแช่นะ
ได้อ่ะ
มันเลื่อน
ทำให้มันอยู่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วอันเนี้ยมาต่อข้างล่าง
กว่าจะมีแคมได้
เออ
อันนี้ต่ออย่างนี้ก่อนเอาไม่ใช่
เออ เออเอาไปเชื่อมกันเอาไปเชื่อมกันล็อกล็อกล็อกไม่เข้าเลยล็อกก่อน
ทุกคนต้องการตัวหนูตอนนี้คือจะทำยังไงต้องไปตรงไหน ไปเป็น prop ไปเป็น prop บอกว่ากางเต็นท์เป็นไง
มึงจะวิ่งมึงจะวิ่งเหรอมึงจะวิ่งวุ่นวายวุ่นวาย
วุ่นวาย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 
เป็นโรคเป็น
อาดาตอนนี้นะคะเต็นท์เราก็เสร็จแล้วนะคะใช่ไหมคะคุณโฟ
โอ้ปรบมือค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จรออีกสักครู่นะคะ แต่ว่าดีกว่าตอนแรกเยอะ ทำไมพี่ฟุกรู้ว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ย มีหรือเปล่า
เอา
เอาเชือกผูกคอไปเลยผูกคอไปเลย ซีมานั่งหน้านี้
เรากล้อง
ไอโอเข้าเป็นสีฟุกนะ
ร้อนไหมคะสำหรับฝั่งนี้
ก็เบา
ฝั่งนี้ร้อนไหมคะ
เหมือน ULA
เออ เราแปลว่าเรามีบาปนะคะ ฝั่งนี้มีบุญ
ฝั่งนี้อุ่นๆ LA ไหนร้อยหนาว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 
10 คน
ยากมากแม่ตาปือปะเนี่ย
เอ๊ะ
ตาปือปะเนี่ย
แต่ว่ายังไง energy เรายังอยู่ <laughs> energy เรา แพ้ไป <coughs> พี่จี้ไป
ขี้แตกเด็กขี้แตกเด็กขี้แตกค่ะ
คุณแม่รับกลับบ้านนะเกงในแล้วล่ะ
จบ
จบแล้ว
อันนี้จบพอดี
ถ่าย 21 คนเป็นไง จากที่เราเคยถ่าย 5 คน
รู้สึกว่าแขนไหม้ไปแล้ว เพราะว่าใช้เวลาในการนานแล้วหนูนั่งก่อน ดูแดดดิดูแดดที่หนูต้องนั่ง ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่ะ เอ็นดูไป พี่แววไม่รับงานนะคะวันนี้หน้าเลยเครียดนิดนึง พี่แววไม่รับงานให้เหรอคะวันนี้
ใช่ค่ะพี่แววไม่รับงานให้หนู รับค่ะ แต่ว่าแบบมันไม่ใช่เกรดที่แก้วเคยรับ แก้วไม่
โทษนะคะมีเจลลี่
เออตัวจริงมาแล้วค่ะ ขอโทษ
จะขาดแตงกวาไปได้ยังไงคะ
นี่จ้า บรรยากาศการทำงานเป็นไงคะลิสลา
ร้อนค่ะหนูนั่งร้อนเมื่อกี้แบบสัมภาษณ์โดนัทแม่เมื่อกี้โดนัทเกือบเป็นลมแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ ไหวค่ะ ไหวจริงไม่จริงเมื่อกี้เหมือนจะเป็นลมแล้วปะ
คือพี่อลิฟวี่อยู่ตรงนั้นเหมือนกลัวติดหนู
นี่ไงเล่าให้กล้องฟังเป็นไงเมื่อกี้
ค่ะ จะเป็นลมค่ะ แต่เกือบหลับแต่กลับมาได้
อ๋อ
คืออันนี้นะคะก็จะเป็นสาวสวยสองคนนะคะ แล้วเพิ่มมาอีกคนเป็นสาม
อ๋อ ก็คืออยากวกมาที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูข้างหลัง ขนตาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเค finish
ตาแดงเลยอะ
สวัสดีน้องสีโอ้ยสี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนชุดยัง
ยังไม่มีชุดชุดยังไม่
อ๋อชุดยังไม่อยู่นะคะ ทักทายนี
ช่วยเหลือ
่
เลือกคุณ เป็นไงเด็กลงไปอีก10 ปี
แพรปอยสวยมาก
มาแล้วเฮ้ย สวัสดีค่ะ
ลาลาไอ้แพรปอย
เฮ้ย ใครอ่ะ แอน
ถ่ายให้หน่อย
3 2
โอ้โหอ่อมมาก
เอเนจีหน่อยอีดอก